วิดีโอนี้นะคะพิมจะมาพูดเกี่ยวกับความรู้สึกเวลาที่ตอบคำถามที่มีคนถามเข้ามาทั้งทาง Facebook และทาง YouTube Fanpage เกี่ยวกับการเลือกเครื่องสำอางและการเลือก skin care นะคะ ถ้าอยากทราบว่าพิมมีความรู้สึกอย่างไรเวลาพิมตอบคำถามเหล่านั้นนะคะติดตามฟังต่อได้เลยค่ะ ทั้งเครื่องสำอางและ skin care นะคะ ผลิตภัณฑ์มีมากมายนะคะ แบบไม่สามารถจะนับกันได้เลยทีเดียวนะคะ คือคิดว่ามันคงจะมีเยอะมาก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 ให้เราเลือกนะคะ มีทั้งยี่ห้อราคาถูกราคาปานกลางราคาแพงนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าของที่ราคาแพงจะเหมาะสมกับผิวเราเสมอไป และไม่หมายความว่าของราคาถูกที่สุด จะมีคุณภาพเทียบเท่ากับของที่แพงนะคะสำหรับในความคิดเห็นของพิมเนี่ยเวลาพิมตอบคำถามนะคะว่าพี่คะครีมอันนี้เหมาะไหมหนูจะเลือกอย่างไรดีนะคะ พิมต้องขอบอกตรงๆว่าพี่ชายพิมเคยพูดประโยคหนึ่งซึ่งทำให้พิมหันกลับมาคิด หลายครั้งต่อหลายครั้งเลยนะคะ เกี่ยวกับประโยคนี้ก็คือว่าเครื่องสำอางค่ะไม่ได้เครื่องสำอางพวกผลิตภัณฑ์ skin care เนี่ยขายฝันนะเพราะว่า <laughs> มันเป็นการ ขายความรู้สึกว่าพอเราทาลงไปแล้วมันจะทำให้เราสวยขึ้นดูดีขึ้นนะคะพิมต้องขอบอกว่าพอหลังจากที่นั่งคิดทบทวนในตอนแรกพิมก็เอ้ยไม่จริงหรอกมันจะเป็นไปได้ไงเราต้องทาสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า พอนั่งคิดไปหลายๆครั้งแล้วเนี่ยเราก็เริ่มรู้ว่า มันก็คงประมาณนั้นจริงๆนะคะเพราะว่าหลังจากที่พิมลองครีมมาหลายๆตัวเนี่ยครีมที่พิมใช้แล้วพิมรู้สึกว่ามันดีพอพิมบอกว่ามันดีเนี่ยคือมันให้ความรู้สึกดีต่อผิวให้ความรู้สึกดีนะคะแต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มันวัดยากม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 ากในตอนนี้เนี่ยค่ะตัวพิมเองพิมพยายามหาซื้อไอ้เครื่องที่ใช้แบบ มาปีดวัดไอ้พวกแบบค่าต่างๆที่บนใบหน้าเราอย่างเช่นความชุ่มชื่นอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าพิมไม่แน่ใจว่าครีมตัวไหนที่มันดีจริงหรือมันไม่ดีจริงมันมีค่านู่นนี่ส่วนผสมมันก็เขียนบอกมามากมายค่ะว่าตัวนี้มีส่วนผสมนู่นนี่นั่นแต่แล้วใครล่ะคะที่จะพิสูจน์ได้พิมว่ามัน ก็ทำนองประมาณขายฝันนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพิมจะหยุดใช้ skin care นะคะ skin care เป็นสิ่งที่ต้องใช้พิมต้องใช้มันแล้วพิมก็ใช้เยอะเป็นคนที่ใช้ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะเพราะว่าสิ่งที่พิมต้องการจาก skin care คือให้ผิวหน้าพิมรู้สึกดีอันนี้ทาไปปุ๊บรู้สึกดีอันนี้ฉันรู้สึกดีนะอันนี้มันทำให้ผิวหน้าฉันรู้สึกชุ่มชื่นอันนี้ลดความแห้งกร้านอันนี้มันทำให้ดูเหมือนจุดตรงนั้นตรงนี้มันลบเลือนหรือว่ามันดูจางลงนะคะคำว่าดูจางลงไม่ได้แปลว่าจางลงมันแค่เสมือนดูเสมือนว่ามันจางลงไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตามของครีมตัวนั้นๆ
เพราะฉะนั้น
แล้วเนี่ยนะคะวิธีที่ดีที่สุดในการเลือก skin care เลือกเครื่องสำอางเนี่ยก็คือตัวคุณหรือในกรณีนี้คือตัวพิมพ์นะคะพิมพ์ต้องไปเลือกที่เคาน์เตอร์ต้องไป test product ต้องไปทดลองเองการที่จะเห็นคนนั้นใช้แล้วเอ้ยดีคนนี้ใช้แล้วดีแล้วไปซื้อตามเนี่ย มันก็โอเคถ้าเกิดคุณมีตังเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออยากเป็นประเภทคนที่แบบอยากทดลองอะไรอย่างงี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อมาใช้จริงๆแล้วเนี่ยพิมคิดว่าควรจะไปลองที่เคาน์เตอร์เองเลยนะคะว่ามันถูกกับเราไหมไม่ว่าจะอย่างน้อยเอามาลองตรงผิวตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าแล้วกลิ่นนี้เราชอบเนื้อ texture แบบนี้เราชอบเพราะไม่หมายความว่าคนผิวแห้งจะต้องใช้ครีมคนผิวแห้งเสมอไปนะคะคนผิวแห้งคนชอบใช้ครีมคนผิวมันเพราะว่าไม่ชอบให้หน้าตัวเองเนี่ยมีความมันวาวมาเพราะว่าครีมผิวแห้งเนี่ยมันจะเนื้อค่อนข้างหนาสำหรับคนผิวมันก็ไม่หมายความว่าต้องใช้ครีมคนผิวมันเสมอไปนะคะบางคนเขาอยากจะให้อย่างพิมเนี้ยพิมมีผิวผสมนะคะแต่ตอนกลางคืนเนี่ยพิมก็ใช้ครีมสำหรับคนผิวแห้งอัดลงไปเลยเพราะว่าพิมไม่หมายที่มันจะแบบดูเยิ้มดูฉ่ำหรืออะไรอย่างนี้มากเกินไปนะคะเพราะว่าเราอยากจะบำรุงให้มันเต็มที่หรือว่าทำให้ผิวเนี่ยรู้สึกดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในขณะนั้นนะคะมีใครนะคะที่รู้จักผิวของเราได้ดีไปกว่าตัวเราเองนะคะแต่โอเคพิมบอกว่าพิมก็ยังสามารถที่จะให้ความคิดเห็น
ก็คือไม่
ในสิ่งที่พิมพ์ได้รู้สึกหรือได้สัมผัสหรือว่าได้ลองใช้มานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่า พิมพ์แนะนำอะไรใครไปแล้วแล้วรู้สึกว่าเอ้ยพี่นี่มันไม่น่าใช่ซึ่งมันก็คงจะเป็นไปได้สูงที่มันจะไม่ใช่นะคะเพราะว่าผิวของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันขอบอกได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ มีคนบอกว่าเอ๊ะทำไมครีมที่เราซื้อมาแล้วใช้แล้วมันไม่ได้ประสิทธิภาพดีเท่ากับอีกคนหนึ่งที่ซื้อครีมเดียวกันนี้มาใช้นะคะมันเป็นไปได้ด้วยหลายปัจจัยด้วยสภาพผิวด้วยสภาพสภาวะแวดล้อมที่เราอยู่ในขณะนั้นๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงอายุของเราด้วยนะคะอายุนี่หมายถึงว่าถ้าเกิดเรายิ่งเด็กเนี่ยครีมที่เราใช้เนี่ยมันจะเห็นผลดีและเร็วมากกว่าเพราะว่ามันยังไม่มีการสร้างตัวเขาเรียกอะไรคะต่อต้านอะ จากภายในผิวของเรานะคะทำให้มันซึมลงไปได้แล้วก็ให้ผลได้ดีมากกว่าแต่พอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะพวกครีมบำรุงทั้งหลายอะไรพวกนี้ใช้เข้าไปเนี่ยมันก็จะได้ผลที่น้อยลงไปนะคะสำหรับตัวพิมเองแล้วในเวลาพิมเลือกซื้อ skin care สิ่งที่พิมชอบคิดมากที่สุดก็คือว่า ซื้อให้ราคาอยู่ใน เกณฑ์ที่เหมาะสมและรับได้สำหรับตัวเรามากที่สุดเพราะว่าพิมเคยซื้อครีมราคาแพงนะคะกระปุกละแพงๆเงี้ยถึงเวลามาแล้วก็เปิดใช้แล้วก็กระปุกนึงเนี่ยมันอาจจะใช้ได้อยู่สัก 3-4 4 เดือนครึ่ง5 เดือนแล้วแต่ว่าใครใช้มากน้อยหรือขนาดของใบหน้าใครเล็กใหญ่นะคะก็แล้วก็ส่วนพิมเนี่ยพิมจะทามาถึงช่วงคอด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกระปุกนึงมันจะอยู่ได้ไม่นานมากแต่ว่าพอซื้อกระปุกที่มันแพงๆมาแล้วเนี่ย ความรู้สึกก็คือหูยตอนเราควักเงินซื้อเนี่ยมันต้องหลายบาทอยู่นะแบงค์หลายใบอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเวลาใช้ก็จะเขียมนะคะการที่เราใช้แล้วเขียมเนี่ยมันทำให้แทนที่มันจะได้ประสิทธิภาพตามที่เขาอ้างว่ามันจะได้เนี่ย กับสภาพผิวหน้า การป้องกันของผิวเราเองแล้วเนี่ยมันยิ่งได้น้อยไปอีกเพราะเรายิ่งทาน้อยนะคะเพราะนั้นก็คือการที่เราซื้อที่มันเหมาะกับกระเป๋าตังค์เราด้วยเนี่ยมันทำให้เรากล้าใช้และใช้ในปริมาณที่มันควรจะใช้จริงๆเพื่อทำให้ผิวเราเนี่ยรู้สึกดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ สำหรับวิธีการใช้ครีมแต่ละกระปุกแต่ละหลอดแต่ละแท่งแต่ละประเภทนะคะพิมอยากจะบอกว่ามันไม่เหมือนกันมันแล้วแต่แบรนด์มันแล้วแต่ส่วนผสมแล้วแต่ formula ที่เขาใส่ลงมาแล้วก็วิธีการใช้ที่ให้ได้ผลดีที่สุดเนี่ยส่วนมากแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อเขาก็จะคิดค้นของเขามาแล้วอะค่ะบางทีก็อาจจะแค่เพื่อให้มันเกิดความแตกต่างระหว่างแบรนด์เอ๊ะของฉันก็ต้องทำท่าอย่างนี้เหมือนกันแต่แบรนด์นั้นก็ทำแล้วฉันก็จะต้องแบบเปลี่ยนท่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยพิมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือให้ถามจาก คนขายว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย ควรไหมที่จะเก็บในตู้เย็นควรไหมที่จะใช้พายตักหรือว่าควรคือเราควรจะทำยังไงเพื่อให้คุ้มเงินเรามากที่สุดนะคะคือเราต้องถามตัวเองแล้วนั้นว่าเราน่าจะถามคำถามอะไรกับคนขายบ้างนะคะตัวอย่างที่ดีก็จะเป็นอย่างเช่นรองพื้นเนี่ยนะคะคือรองพื้นเนี่ย คนมักจะถามว่าเอ๊ะพี่คะถ้าเป็นแบบนี้ใช้แปรงหรือว่าถ้าเป็นครีมรองพื้นตัวนี้ใช้ฟองน้ำหรือใช้พัฟหรือว่าจะใช้นิ้วหรือจะใช้อะไรดีนะคะงงกันใหญ่เลยเพราะว่ารองพื้นเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะมากมายหลายขุมแปรงเปลือกอุปกรณ์อะไรมันมีมากมายจริงสิ่งที่ดีที่สุดคือพลิกหลังขวดเราอ่านนะคะบางทีเขาจะเขียนบอกไว้เลยว่าอันนี้ดีกับการใช้นิ้วมือและแปรงหรือดีกับการใช้ฟองน้ำหรือดีกับการเขาจะบอกมาเลยอะค่ะคือเราสามารถแต่ถ้ามันไม่ได้บอกเอาไว้ถามคนขายเพราะว่าเชื่อเถอะค่ะว่าคนขายนะเขาอยากจะ ค่ะคือเขาอยากทำยอดเขาก็จะต้องพยายามอธิบายให้เราเข้าใจมากที่สุดเพื่อที่เราเชื่อใจเขาเราก็ได้ซื้อ product เขาถูกไหมคะแต่คือแน่นอนเราในฐานะผู้บริโภคเราก็อยากจะได้ข้อมูลที่ดีและถูกต้องมากที่สุดบางครั้งนะคะพี่ยังคิดว่าการที่เราไป search ดูในพวกอินเทอร์เน็ตทั้งหลายที่เขารีวิวกันไว้เนี่ยก็ได้ประโยชน์ไม่น้อยนะคะถ้าเกิดว่ามีเวลาเนี่ยลอง search หาข้อมูลก่อนที่จะลองไปซื้อก็ดีค่ะก็มาถึงสรุปของวิดีโอนี้นะคะก็คือความรู้สึกที่พิมมีต่อการตอบคำถามเกี่ยวกับการเลือกเครื่องสำอางเกี่ยวกับการเลือก skin care ต่างๆว่าอันนี้เหมาะกับผิวดูไหมอันนี้สีนี้ใช่ไหมนะคะพิมต้องขอบอกว่าพิมลำบากใจเล็กน้อยในการตอบเนื่องจากว่า พิมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะนะคะพิมแค่เป็นคนที่มีความชอบในด้านนี้พิมดีใจที่มีคนถามเข้ามาเพราะว่า มันเหมือนให้เกียรติพิมอะค่ะว่าพิม อยากจะทราบว่า พิมมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็ยินดีที่จะตอบด้วยนะคะไม่ใช่ไม่ยินดีที่ตอบยินดีที่จะตอบเพียงแต่ว่าบางครั้งก็เกรงว่าจะให้ข้อมูลที่ให้ไปแล้วเนี่ยมันผิดหรือเปล่าหรือว่าไม่ดีหรือเปล่านะคะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยด้วย คำตอบที่ให้ไปเนี่ยอยากจะให้ใช้วิจารณญาณตัวเองนิดนึงแล้วพิจารณานะคะถ้าเกิดว่าโดนใจใช่เลยลองใช้แล้วมันได้โอเคดีอะไรเงี้ยก็อาจจะกลับมาตอบบอกพิมพ์หนึ่งก็ได้ว่าอันนี้ที่พี่บอกไปมัน work แต่ถ้าไหนไม่ work ก็กลับมาบอกได้เลยนะคะว่าที่พี่บอกไปมันไม่ work เลยค่ะพิมพ์จะได้ทราบและเป็นประสบการณ์ร่วมกันไปด้วยนะคะวิดีโอนี้ก็คงจบประมาณนี้นะคะก็เวลาเลือกอะไรก่อนจะจ่ายตังก็ดูนิดนึงนะคะว่ามันเหมาะกับเราหรือไม่เหมาะกับเราอย่างไรยังไงนะคะก็ขอบคุณมากค่ะที่วันนี้ติดตามชมกันจนจบนะคะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวิดีโอ